สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้สิว่าเป็นการมาบอกบุญกับบ่ผิดพ่อใหญ่
แม่น
เรียกว่าใจบุญทั้งครอบครัวอีหลีพี่น้องสำหรับครอบครัวของพ่อเอกแม่หน่อยละกะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้ว
แม่น
มื้อนี้ถือว่าได้รับเกียรติเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอ่อได้สิเอิ่นว่าเป็นการพูดคุยเมื่อพออาชิตะเนาะเพิ่น
อืม
อ่าแล้วก็น้องน้องน้ำ
อืม
น้องน้ำซึ่งเป็นแอดมินของบ้านคิวเนี่ยละบ้านคิวบอสโจเนี่ยละพี่น้องเพิ่นได้อ่าทักเขามาให้เขาร่วมประชุม
อืม
อ่าเขาร่วมพูดคุยเรื่องงานนี่ละพี่น้อง งานอีหยังงานวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงานนี้เพิ่นจัดอยู่ที่วัดเอ่อวัดหนองคูอืมซึ่งหลายๆคนก็สิฮู้แล้วเนาะก็สิมีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเนี่ยละพี่น้องไปทำการแสดง
อืม อืม
อืม
แล้วเป็นหยังจังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้อง
ค่ะ
มีหลากหลายเรื่องเล่าสำหรับงานบุญงานนี้ว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
อ่าแล้วบางคนผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไปแสดงที่วัดอ่าหนองคู
ค่ะ
อ่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนจ้างหมอลำ
อืม
อืม
ครอบครัวของแม่น้อย
เออ จ้างจังใดเออแล้วรายได้เอาไปใส่อ่าแล้วพี่ยังจังต้อง
ค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องหมอลำ
ค่ะ
ที่วัดหนองคู
อืม
มีหลากหลายเรื่องเล่าพี่น้อง
ค่ะ
เริ่มต้นกันเลยพี่น้องเมื่อนี้ต้องขอบคุณอ่าทางแอดมินน้องน้ำอ่าแอดมินบ้านฉิวน้ำนี่ละแล้วกับพ่ออาชิตะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ได้อ่าโทรมาอืมว่าให้พยาผานไปร่วมสังเกตการณ์
ค่ะ
เอ่อในการประชุมครั้งนี้พี่น้อง เนื้อหาสาระการประชุมครั้งนี้ก็คือ เพิ่นสิขายบัตรแข็งก่อน
อืม
อืมอ่าแล้วอ่าทางวัดก็คือได้มอบหมายหรือว่าทางแม่หน่อยนี่ล่ะเพิ่นก็เสนอไปเลยว่า เรื่องหมอลำสาวน้อยเพียนแพงแม่หน่อยกับพ่อเอกสิเป็นคนจัดการเอง
ค่ะ
อ่าสิเป็นคนจัดการเองหักค่าใส่จ่ายอ่าที่ว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพียนแพงนี่ล่ะเออแต่ว่าถ้าขาดทุนกับแม่น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกแม่หน่อยนี่เด้เป็นคนจ่ายแทน
ค่ะ ค่ะ
เออ ก็คือหมอลำเท่าไหร่อ่ะสาวน้อยเพียนแพงก็คือสามแสนบ่สามแสนสองบ่ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวนี่รับผิดชอบไปเลย
ค่ะ
เก็บบัตรขายบัตรอีหยังเองกับคณะกรรมการนั่นแหละคณะกรรมการในหมู่บ้านนั่นแหละมาซอยกัน
ค่ะ
ขายบัตรขายหยังได้เท่าไหร่อ่าเอาไปจ่ายหมอลำแล้วเหลือเท่าไหร่ เอาเงินไปหยัง
เอาเงินไปหยังนี่ล่ะมันพีกหมองนี่ล่ะ
เออ มันพีคมองนี่พี่น้อง
มันพีกหมองนี่ล่ะอ่าหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่
อืมอืม
ส่วนที่เหลือเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องสุดยอดอีหลีนับถือน้ำใจ
ผม ผมต้อง
ค่ะ
คันผมบอกมาพี่น้องสิว่าป๊าดโถเลยพี่น้อง ค่าใช้จ่ายหลังจากที่ว่าเก็บบัตรขายตั๋วได้เรียบร้อยพี่น้อง
ค่ะ
นำไปเป็นค่าใช้จ่ายบ่ว่าสิเป็นหมอร้องหมอลำมีอย่างนี้สิละเออค่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เรียบร้อยหักค่าใช้จ่ายที่เหลือนำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
ปรบมือให้เลย
เออ
ถือว่าสุดยอดอีหลีคิดได้คิดได้จังใดจังซี่แหมพ่อใหญ่
แล้วถ้าสม สมมุติว่าเอาสมมุตินะพี่น้องอย่าเพิ่งด่ามาสมมุติว่าถ้าคนน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าบ่ได้ค่าหมอลำละ
อืม
แม่แม่หน่อยพ่อเอกล่ะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสิเอาเงินส่วนตัวจ่ายไปเลยแต่ว่าอันนี้ว่าเพื่อไว้ในกรณีนั้นแต่ว่าเสือจริงๆแล้วผมว่าไม่มีคำว่าขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
เออโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนจับหมอลำขนาดนี้เออนี่ก็เลยมาเว้าฮัลโหลโปรข่าวให้พี่น้องได้ทราบ
อืม ค่ะ
พี่น้องถ้าสมมุติเนาะมีศิลปินแบบนี้ในเมืองไทยจักจักร้อยคนผมเชื่อว่าหลายๆภาคส่วนสังคมอีหยังสิดีขึ้นเออโดยเฉพาะจังซี่แล้วนำไปใส่ซื้ออุปกรณ์การแพทย์แม่นบ่ต่อไปนี้อ่าเฮาก็สิได้สิว่าจังไดล่ะไปใช้บริการโรงพยาบาลใกล้บ้านอืมที่ที่เพิ่นนำไปมอบให้นี่ล่ะ
ค่ะ อืม
บางโรงพยาบาลเครื่องมือมันมันบ่ทันได้ครบบ่ทันได้ทันสมัยเพิ่นก็ต้องส่งตัวเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ อืม
ต่อไปนี่ถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลมันมันมีมาตรฐานมันได้อุปกรณ์อีหยังมาครบเบิดทุกโรงพยาบาลนี่ผมเชื่อว่าพี่น้องบ่จำเป็นต้องอ่ามีการส่งตัวไปหันไปนี่เออนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อใหญ่ที่เฮาเห็นเนาะอ่าการช่วยเหลือสังคมคือจั่งซื้ออุปกรณ์การแพทย์เฮาก็สิเห็นคนมีเงินเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่ว่ามีผู้คนนับหน้าถือตาเป็นเจ้าเจ้าใหญ่นายโตจั่งซี้แหมพ่อใหญ่แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่น้อยเป็นครอบครัว
อืม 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 อืม
คือว่าชาวบ้านเฮาธรรมดา
อืม
แต่ใช้ความสามารถของตัวเองในการร้องการรำนี่ล่ะ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากความสามารถเป็นรายได้
อืม
นำเงินไปซอยเหลือไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ถือว่าสุดยอดอีหลี
อืม
แล้วสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้
อืม อ้าวอ้าว
เฮ็ดจังใด
อืม
พออาชิตาเพิ่นได้มีการบอกออกมาพ่อใหญ่
ว่า
ก็คือว่าจะมีการจำหน่ายบัตรแข็งล่วงหน้าก่อน แต่ว่าตอน้นี้ใกล้แล้วเด้พี่น้อง
โอ อืม
วันที่ สิบสอง มกราคมหลายคนบอกว่าโอ้อีกเป็นเดือนแต่บ่แม่นเดือนหนึงเนี่ยมันคราวเดียว
อืม อืม
หลับตาตื่นขึ้นกับแป๊บเดียวพ่อใหญ่แต่ละมื้อแต่ละมื้อ
อืม เอาถ้าเพิ่นสิว่าขายบัตรแข็งบ่ต้องก็ต้องขายล่วงหน้า
อืม ขายล่วงหน้า
แล้วบัตรแข็ง
ค่ะ
ในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งไหนๆพี่น้อง
จังใดพ่อใหญ่
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีการพูดคุยกันปรึกษากันนี่แหละ
ค่ะ
จะจัดทำบัตรแข็งในรูปแบบของเป็น
สคสปีใหม่บ่โปสการ์ดบ่
โปสโปสการ์ดซะไปคล้ายๆโปสการ์ดพี่น้อง
อืม
ในรูปแบบคล้ายๆสคส
ค่ะ
จะมีคำอวยพรปีใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมลายเซ็น
อืม
บัตรแข็งบ่เป็นบัตรน้อยๆได้พี่น้องขนาดประมาณเท่าสคสเลย
ค่ะ อืม
อ่าแล้ววิธีการสั่งซื้อจะซื้อจังได
สั่งจองจังใด
แล้วซื้อจังไดได้โปรโมชั่นพร้อม
อืม ถ้าสั่งสิบใบขึ้นไปเนาะพ่อใหญ่เนาะสิบใบขึ้นไป
อ่า
พ่ออาชิตะเพิ่นควักเงินเองเลยเด้อพ่อใหญ่
ที่
สั่งเอ่อจัดเสื้อจัดเสื้อให้กับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเลย อันนี้คือพอพออาชิตาเพิ่นเป็นคน
อ่า
โจกเงินเองว่าซั่นเถาะเฮ็ดเสื้อเองเลย
โอ้เฮ็ดเสื้อ ซื้อสิบใบพี่น้องบัตรแข็งสิบใบ
ค่ะ
รับเสื้อไปเลยหนึ่งตัว
แล้วบัตรใบละเท่าไหร่พ่อใหญ่
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเป็นบัตรแข็งเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกสุดๆแล้ว
ถ้าผู้ใดสนใจสามารถทักไปที่เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิงแฟนเพจได้
อืม
เป็นบัญชีของพ่อเอกบัญชีเดียวเท่านั้น สามารถเข้าไปเบิ่งในเพจของเพิ่นได้พี่น้องเพจจริงเพจเดียว
อืม อืม แม่น
อย่าไปหลงกลเพจปลอมพี่น้อง
เพจปลอมเบิ้งได้แต่ว่าอย่าโอนเข้าไปบัญชีเขาเดี๋ยวรอ
ค่ะ ทางที่ดีก็คือบ่เบิ่งไม่สนับสนุนดีกว่า
รอเออรอยืนยันอีกทีนึงว่าบัญชีของพ่อเอกเลขที่อะไรเพราะว่าพยาผานยังบ่ทันได้ฮู้และเออแล้วซื้อเต็มๆพ่อเอกซื้อว่าจังได
ค่ะ ทักเข้าไปในเพจเพิ่นก็ได้ ค่ะ
ต้องเข้าไปเอาอีหลีปกติแล้วเขาก็สิ
เป็นบัญชีแม่น้อยอ่ะ
มีการโอนเข้าบัญชีแม่หน่อยมนฤดีเท่าอุดมแต่ว่าครั้งนี้ได้ยินเพิ่นแว่วๆมาแล้วว่าเป็นชื่อพ่อเอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถือว่าพ่อเอกนี่เป็นเจ้าของพื้นที่เลยเด้
อืม
อ่าเพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่หันใหญ่อยู่หัน
ค่ะ
แล้วมีการจัดงานครั้งนี้ก็คือฉลองใบตาตั้งเจ้าอาวาส ซึ่งก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลพี่น้องเป็น
ค่ะ
อ่าหลวงลุงซะไป
อ่าเป็นหลวงลุง
เออเป็นหลวงลุงของน้องอุ๋งอิงนี่ล่ะพี่น้อง
ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเนาะต่อน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวของน้องน้ำพี่น้องนี่แหละค่ะ
อืม โอ้ยางหลาย แม่น เออนี่ล่ะพ่อตั้งแต่ อ่าทางวัดเพิ่นจัดการจัดงานเนาะ หอนสีให้มันโหวไปกะกะบ่คือเป็นหยังน้องจังได้มารับผิดชอบเรื่องหมอลำนี่ล่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่านี่ล่ะทาง ทางวัดที่จริงแล้วกะเงินกะสิจักสิมาแต่ไสเนาะ
ค่ะ
กะสิบ่มาจากญาติโยมในหมู่บ้านจังซี่กะเพิ่นก็เป็นการย่านว่าเป็นการรบกวนญาติโยมเออแล้วถ้าบ่มีแนวสมโภชเลยก็บ่คือน้องอุ๋งอิงก็เลยว่าอ่ะ น้องกับครอบครัวก็ รับอาสาดูแลเรื่องหมอลำไปเลยเออนั่นล่ะเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สิบใบได้เสื้ออืมแล้วเพิ่นสิส่งไปยังไงก็คือสั่งไปซื้อเลยเริ่มต้นน่าจะ เขาไปสั่งไปเลยเขาไปสั่งไว้ตอนนี้ได้เลย
อืม ทักเข้าไปที่เพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิงแฟนเพจก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แล้วเพิ่นสิจัดส่งไปให้
ค่ะ
ฮอดบ้านฮอดซองพี่น้องเอาจังซั่นล่ะพี่น้องไปกันหลายๆเด้อแล้วก็สิจากล่าพี่น้องไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้นำแน่
จังได
งานวันที่สิบแปดต่อจากน้องอุ๋งอิงเด้
ต่อจากน้องอุ๋งอิง
อุ๋งอิงที่บ้านหนองคูนี่วันที่สิบสองมกรา
ค่ะ
วันที่สิบแปดมกรางานพญผานในบัดที่นี่
งานบ้านพญผาน
หนองตาหม
ค่ะ
อืมบัตรแข็งกับราคาหนึ่งร้อยบาทคือกันแต่ว่าทางบัตรแข็งพระท่านได้เห็น <laughs> จักสิได้ขายบ่ได้ขาย
บ่ทันบ่ทันได้ปรึกษากัน
อืมท่านได้ปรึกษากัน
ค่ะ
เออแต่ว่าที่นี่ก็คือมาซื้อหน้างาน
ค่ะ
ราคาก็บ่แพงพี่น้องคิดว่าน่าสิบ่เกินนี่ละ
อืม
อืมนี่ละแล้วที่จอดรถฟรี ที่จอดรถกว้างขวางแห้งฟรี
ค่ะ
ห้องน้ำห้องในเตรียมไว้ถ่าพี่น้องแล้ว
ที่จอดรถไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวห้องน้ำกะฟรีเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ทางพ่อครูโรมบุรพาตอนนี้เพิ่นบวชเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะสั่งให้เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มนั่นล่ะ
อืม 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 อืม
แล้วบ่เท่านั้นสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางมาชมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบแปดมกราคมพ่อใหญ่คำผานมีเสื้อ
อืม
เป็นการสมนาคุณซะเนาะพ่อใหญ่เนาะสอง
เป็นเสื้อช่อง
ค่ะ
Mungkorn Esarn พ่อใหญ่ผานรุ่นแรกเด้อพี่น้อง
รุ่นแรก
รุ่นแรกถ้าผู้ใดได้ไปนี่ผมบอกเลยว่า
ขัง
ขังแท้ อืม
เพียงสองร้อยตัวพี่น้องอันนี้กับบ่สั่งบ่ได้สั่งกับผู้อื่นผู้ไกลสั่งกับเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน
อืม
Official นี่ล่ะ
สองร้อยโตพี่น้อง
อุดหนุนกันไปค่ะอ่ะ
แจกแบบอาจสิบ่ทั่วถึง
ค่ะผู้ใดมาหอดก่อนซะพ่อใหญ่ผู้ใดมาหอดก่อนแจกก่อน
หืม โอ้ย เอาจังสั้นตี
เอาจังสั่นตัวน้องคุณจังสิฝากมา
เอาอีกส่วนหนึ่งก็แจกทั้งเวทีรถโยนลงมาคือสบู่
ให้ลูกสาวหลาแจกซอยจักน้อยอ่ะแต่ว่าก็สิบ่บ่รบกวนเวลาน้องให้ให้น้องแจกโดนดอกก็คืออาจสิบ่บ่หลายตัวให้น้องอิงแจกซอยน้องนั้นเฮาก็สิแจกผู้ใดมาหอดก่อนจังสิประมาณนี้เนาะ
อิงออนรถ เออให้ให้อู้ยิงแจกให้ เออจักห้าสิบโต อืม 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 อ่า เป็นบางส่วนอ่ะจังสันพี่น้องสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
อ่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ